สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้จะพาทุกท่านไปร่วมหาสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุของสายการบิน Air China ในปี สองพันสอง เมื่อเที่ยวบินจากปักกิ่งกำลังจะลงจอดที่สนามบินปลายทางในปูซาน แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น จนทำให้ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน จากจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก คน เดินทางไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับสายการบิน Air China เป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีเครื่องบินประจำการมากถึง สี่ร้อยหกสิบสาม ลำ ให้บริการเส้นทางการบินกว่า สองร้อย จุดหมายปลายทาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และถือได้ว่าเป็นสายการบินที่มีความปลอดภัยมากที่สุดแห่งหนึ่ง โดยนับตั้งแต่มีการก่อตั้งสายการบินขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดพวกเขายังไม่เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตเลย จนกระทั่งในปี สองพันสอง Air China ก็ประสบอุบัติเหตุ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ย้อนกลับไปในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันสอง Air China เที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า มีกำหนดการออกเดินทางจากกรุงปักกิ่ง มุ่งหน้าสู่สนามบินกิมแฮในเมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้โดยใช้เครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด สองร้อย อี อาร์ ซึ่งผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทำการบินในวันนี้ และมีอูซินหลูทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขามีประสบการณ์การบิน หกพันห้าร้อย ชั่วโมง และได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกัปตันเมื่อ หก เดือนก่อนหน้านี้ ขณะที่ผู้ช่วยของเขา เกาหลีจี้ อายุ ยี่สิบเก้า ปี มีประสบการณ์การบิน ห้าพันสามร้อย ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีฮูเซียงหนิง ซึ่งทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่วิทยุอยู่ในห้องนักบินด้วยอีกหนึ่งคน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน ก็ได้ออกเดินทางสู่เมืองปูซาน การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร เมื่อเข้าใกล้สู่สนามบินปลายทาง นักบินทำการติดต่อหอบังคับการบินเพื่อขอลงจอด ซึ่งในขณะนั้นมีเมฆและสภาพอากาศแปรปรวนเป็นอย่างมาก หอบังคับการบินได้สั่งให้เที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า ลงจอดที่รันเวย์ สามหก แอล กัปตันซินหลูเคยบินมาลงจอดที่สนามบินกิมแฮสามครั้งก่อนหน้านี้ แต่สำหรับครั้งนี้หน้าที่การบังคับเครื่องลงจอดเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยเกาหลีจี้ โดยที่กัปตันทำหน้าที่ช่วยดูเครื่องวัดประกอบการบิน ขณะที่นักบินเตรียมตัวลงจอด หอบังคับการบินได้เปลี่ยนรันเวย์ลงจอด และสั่งให้นักบินบินวนไปทางด้านซ้าย เพื่อเข้ารันเวย์ หนึ่งแปด อาร์ พร้อมแจ้งความถี่วิทยุใหม่ให้นักบินติดต่อสำหรับการบินวน หลังจากเริ่มทำการบินวน ทัศนวิสัยก็เริ่มแย่ลง นักบินไม่สามารถมองเห็นรันเวย์ได้ ในตอนนี้นักบินผู้ช่วยเริ่มรู้สึกว่าสภาพอากาศด้านนอกมีลมแรงทำให้บังคับเครื่องได้ยาก กัปตันจึงขอเข้ามาบังคับเครื่องแทน หอบังคับการบินเริ่มเป็นห่วงเที่ยวบินหนึ่งสองเก้าที่ต้องบินผ่านเมฆที่หนาแน่นเข้าสู่สนามบิน เจ้าหน้าที่ได้สอบถามกับนักบินว่าพวกเขาสามารถลงจอดได้หรือไม่ แต่ยังไม่ทันที่นักบินจะได้ตอบคำถามเจ้าหน้าที่ เทือกเขาดอทแดก็อยู่ตรงหน้าพวกเขาเรียบร้อยแล้ว นักบินพยายามดึงหัวเครื่องขึ้นเต็มกำลังแต่สุดท้ายแล้วเที่ยวบินหนึ่งสองเก้าก็พุ่งชนกับเนินเขาใกล้กับสนามบินกิมแฮเพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้น หลังจากเกิดอุบัติเหตุหน่วยกู้ภัยจำนวนกว่า สามพัน คนรีบไปถึงที่จุดเกิดเหตุและเข้าทำการค้นหาผู้รอดชีวิตซึ่งมีจำนวนสามสิบเจ็ดคนจากผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่บริเวณท้ายเครื่องบิน และหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้คือกัปตันอูซินหลู เขาถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนโดยทันที ในขณะที่ทีมสืบสวนก็เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์มากที่ยังพบผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ เพราะสภาพเศษซากเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุแตกกระจายเป็นบริเวณกว้าง ดูเหมือนว่าเครื่องบินจะมีการตกกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ทีมสืบสวนเริ่มตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด จากหลักฐานที่พบทำให้ทีมสืบสวนเข้าใจว่า เครื่องบินไม่ได้ตกมาในลักษณะการพุ่งชนภูเขา แต่เป็นลักษณะการชนแบบส่วนท้องกลางลำตัวเครื่องถลายไปกับภูเขา ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่า ทำไมจึงพบผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ต้นไม้บนภูเขาช่วยรับแรงกระแทกของเครื่องบินบางส่วนไว้ โดยเฉพาะบริเวณส่วนท้ายของเครื่องบิน ทำให้พบผู้รอดชีวิตในบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก หากเครื่องบินชนภูเขาจากทางด้านหน้า ก็คงไม่พบผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว แต่ทีมสืบสวนก็ยังต้องค้นหาคำตอบให้ได้ว่า ทำไมเที่ยวบินหนึ่งสองเก้าซึ่งกำลังจะลงจอดที่สนามบินถึงชนกับภูเขาได้ คำตอบอาจจะอยู่ในกล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินซึ่งถูกค้นพบในที่เกิดเหตุ พวกมันถูกส่งเข้าไปถอดรหัสโดยทันที แต่ก่อนข้อมูลจะถูกถอดเสร็จเรียบร้อย ทีมสืบสวนก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินที่ปฏิบัติงานในวันที่เกิดเหตุ เพื่อต้องการทราบถึงเหตุการณ์ก่อนเกิดอุบัติเหตุว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเที่ยวบินหนึ่งสองเก้าบินเข้าสู่เส้นทางการลงจอดที่รันเวย์ สามสิบหก แอล ตามปกติ แต่ต้องเปลี่ยนไปลงจอดที่รันเวย์ สิบแปด อาร์ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแทน เนื่องจากในขณะนั้นกระแสลมได้เกิดเปลี่ยนทิศกระทันหัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ปกติในทุกสนามบิน ตามปกติแล้วการบินขึ้นและลงของเครื่องบินแต่ละครั้งจะต้องอยู่ในทิศทางทวนกระแสลมอยู่เสมอ เพื่อให้เครื่องบินมีแรงยกเพียงพอก่อนการลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า เขาได้เรียกวิทยุไปหลายครั้งแต่ไม่มีการตอบกลับมาจากนักบิน เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้ช่องความถี่ฉุกเฉินในการติดต่อไปหานักบินจึงจะได้รับการติดต่อกลับมา ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะดูเป็นปกติ แต่อีกไม่ถึงนาทีถัดมาเครื่องบินก็ประสบอุบัติเหตุชนกับภูเขา เมื่อได้รับข้อมูลจากหอบังคับการบินเพียงพอแล้วทีมสืบสวนจึงได้สอบถามกัปตันอูซินหลูซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องนักบินก่อนเกิดอุบัติเหตุ กัปตันเล่าว่าทุกอย่างดูเป็นปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินหรือระบบนำร่อง ในขณะที่เขากำลังนำเครื่องบินเตรียมลงจอดที่รันเวย์แต่จู่ๆเทือกเขาดอดแดก็อยู่ตรงหน้าพวกเขา แม้ว่าจะพยายามดึงเครื่องบินขึ้นเท่าไหร่แต่มันก็แก้ไขสถานการณ์ไม่ทัน หลังจากนั้นเขาก็หมดสติไปและมารู้สึกตัวอีกทีขณะที่อยู่ในโรงพยาบาล กัปตันยังบอกอีกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาในการสื่อสารกับหอบังคับการบิน ซึ่งดูขัดแย้งกับคำให้การของเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินเป็นอย่างมากที่แจ้งว่านักบินไม่ตอบรับคำสั่งจากหอบังคับการบิน ทีมสืบสวนเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุในครั้งนี้น่าจะมาจากการเปลี่ยนรันเวย์ลงจอดอย่างกระทันหัน เจ้าหน้าที่จึงได้สอบถามกัปตันต่อว่าการเปลี่ยนรันเวย์ลงจอดทำให้เขามีปัญหามากขึ้นหรือไม่ กัปตันแจ้งว่ามันไม่เป็นปัญหาสำหรับนักบินเพราะพวกเขาถูกฝึกมาให้รับมือกับสถานการณ์เช่นนี้อยู่แล้ว การสอบถามกัปตันอูซินหลูดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์มากนัก สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ยังคงเป็นปริศนา ทีมสืบสวนต้องหวังพึ่งข้อมูลจากกล่องดำเพื่อหาคำอธิบายว่า เที่ยวบินหนึ่งสองเก้าพุ่งชนกับเนินเขาได้อย่างไร ทีมสืบสวนเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลจากกล่องดำและพบว่า เที่ยวบินหนึ่งสองเก้าได้บินเลยจุดเลี้ยวกลับเข้ารันเวย์ก่อนจะบินพุ่งชนกับเนินเขา พวกเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมนักบินถึงพลาดที่จุดนี้ไปได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ดูคู่มือการลงจอดที่สนามบินกิมแฮว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรในการลงจอดที่รันเวย์ หนึ่งแปด อาร์ ซึ่งนักบินจะต้องปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัด เนื่องจากเครื่องบินในขณะนั้นยังมีหลายรุ่นที่ยังเป็นเทคโนโลยีเก่าซึ่งยังไม่มีแผงหน้าจอเรดาร์ ทำให้นักบินต้องใช้นาฬิกาจับเวลาเข้ามาช่วยในบางกรณี จากข้อมูลในคู่มือระบุว่านักบินจะต้องเลี้ยวซ้าย สี่สิบห้า องศาและเริ่มจับเวลา ยี่สิบ วินาทีก่อนจะเลี้ยวขวาและบินขนานกับรันเวย์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดปลายรันเวย์ แล้วเริ่มจับเวลา ยี่สิบ วินาทีอีกครั้งตามความเร็วที่ระบุเอาไว้ เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วนักบินจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่เส้นทางการลงจอดที่รันเวย์ หนึ่งแปด อาร์ แต่จากข้อมูลของกล่องดำพบว่าเครื่องบินมีการบินเร็วกว่าความเร็วที่กำหนด ยี่สิบ นอต นั่นหมายความว่าหากนักบินจับเวลา ยี่สิบ วินาที ระยะทางที่บินได้ก็จะไกลกว่าจุดที่กำหนดเอาไว้ จากข้อมูลที่พบ ทีมสืบสวนเชื่อว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้น่าจะมาจากความผิดพลาดของนักบิน แต่เพราะสาเหตุอะไร นักบินถึงก่อความผิดพลาดได้ถึงขนาดนี้ ทีมสืบสวนจึงได้เริ่มตรวจสอบประวัตินักบินทั้งสองคนและพบว่า แม้ว่านักบินผู้ช่วยจะเพิ่งถูกเปลี่ยนแบบเครื่องบินให้มาบินกับเครื่องรุ่น เจ็ดหกเจ็ด ได้เพียงไม่นานทำให้อาจจะมีประสบการณ์กับเครื่องรุ่นนี้ไม่มากนัก แต่กัปตันเป็นนักบินที่มีประสบการณ์สูง โดยเฉพาะกับเครื่องบินรุ่นนี้ที่มีมากกว่า หกพัน ชั่วโมง นอกจากนี้ประวัติการบินของกัปตันยังระบุว่า เขาเคยบินมาลงจอดที่สนามบินกิมแฮสามครั้งก่อนหน้านี้ และทุกครั้งเขาก็บินลงจอดที่รันเวย์ สามสิบหก แอล โดยตลอด โดยไม่เคยบินลงจอดที่รันเวย์ สิบแปด อาร์ เลย รวมถึงการฝึกบินกับเครื่อง simulator ก็ไม่มีประวัติการฝึกลงจอดที่รันเวย์ สิบแปด อาร์ ของสนามบินกิมแฮอีกด้วย แต่ในห้องนักบินก็มีเอกสารคู่มือการลงจอดที่สนามบินปลายทางเขียนไว้อย่างละเอียด แต่ทำไมพวกเขายังก่อความผิดพลาดได้ ในตอนนี้ทีมสืบสวนมีข้อมูลความผิดพลาดของเที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า อยู่ในมือ ทั้งเรื่องความเร็วของเครื่องบินที่มากเกินไป และความผิดพลาดในการเลี้ยวครั้งสุดท้ายของนักบิน ทีมสืบสวนจึงย้อนฟังข้อมูลการสนทนาในห้องนักบินตั้งแต่เริ่มต้นขั้นตอนการลงจอด พวกเขาอยากรู้ว่านักบินเริ่มผิดพลาดตั้งแต่ขั้นตอนไหนกันแน่ จากเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน ทีมสืบสวนพบว่า ขั้นตอนทุกอย่างดูเป็นปกติดี จนกระทั่งหอบังคับการบินแจ้งเปลี่ยนรันเวย์การลงจอด นักบินทั้งสามคนก็เริ่มวางแผนการบินว่า พวกเขาจะต้องวิ่งเข้าแท็กซี่เวย์ไหนหลังจากการลงจอดเรียบร้อยแล้ว แต่พวกเขากลับข้ามขั้นตอนที่สำคัญอย่างหนึ่งไป นั่นคือนักบินไม่ได้มีการทบทวนขั้นตอนการลงจอดที่สนามบิน ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญมาก ซึ่งตามกฎการบินระบุว่า นักบินจะต้องทำการทบทวนสรุปขั้นตอนต่างๆก่อนการลงจอด เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในกรณีที่มีการเปลี่ยนรันเวย์ลงจอดแบบกระทันหัน ทำให้ขั้นตอนการลงจอดก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกไป นอกจากนี้นักบินกำลังสับสนกับรันเวย์ลงจอดที่ไม่คุ้นเคย จนทำให้พวกเขาไม่ได้ตอบกลับเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินที่ติดต่อเข้ามา แต่หลังจากที่นักบินทำการตอบกลับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็มองเห็นปลายรันเวย์ที่เริ่มจับเวลาก่อนการเลี้ยวครั้งสุดท้าย กัปตันเริ่มทำการจับเวลา ยี่สิบ วินาที โดยผู้ช่วยนักบินทำการควบคุมเครื่อง ซึ่งหลังจากนี้ พวกเขาจะต้องบินผ่านฝูงเมฆต่ำ ทำให้ทัศนวิสัยในตอนนี้แทบจะเป็นศูนย์ ผู้ช่วยนักบินแจ้งว่า สภาพลมค่อนข้างแรง ทำให้ควบคุมเครื่องบินได้ยาก กัปตันจึงขอเข้าควบคุมเครื่องบินเอง เท่ากับว่าในตอนนี้ กัปตันมีภาระงานมากขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ จึงทำให้เขาได้ละสายตาจากนาฬิกาจับเวลา เมื่อครบ ยี่สิบ วินาที ถึงจุดที่พวกเขาควรจะเลี้ยวได้แล้ว แต่ในตอนนี้ กัปตันกำลังควบคุมเครื่อง และนักบินผู้ช่วยกำลังช่วยเขามองหารันเวย์ จนไม่มีใครสังเกตเห็นนาฬิกาจับเวลา จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึง ยี่สิบสี่ วินาที นักบินผู้ช่วยจึงแจ้งกัปตันว่าให้เขาเลี้ยวขวาได้แล้ว กัปตันจึงเริ่มเลี้ยวขวาเข้าสู่รันเวย์ นอกจากนี้ เครื่องบินยังบินต่ำกว่าความสูงขั้นต่ำปลอดภัยสำหรับการลงจอดที่ เจ็ดร้อย ฟุตอีกด้วย เครื่องบิน เจ็ดหกเจ็ด ลำนี้เป็นเครื่องบินที่ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จึงทำให้ยังไม่มีระบบ จี พี ดับเบิลยู เอส ซึ่งจะแจ้งเตือนเครื่องบินเมื่อบินใกล้กับพื้นมากเกินไป หรือกำลังจะพุ่งชนเข้ากับสิ่งกีดขวางเช่นภูเขาได้ นักบินผู้ช่วยสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ จึงได้แจ้งกัปตันเรื่องความสูงที่ต่ำเกินไป แต่ก็ไม่ทันการ เทือกเขาดอทแดอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว กัปตันพยายามดึงเครื่องขึ้น แต่สุดท้ายเที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า ก็ประสบอุบัติเหตุตกก่อนถึงรันเวย์เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้น ทีมสืบสวนจึงสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ ความผิดพลาดของนักบินที่ไม่ทำการทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติก่อนการลงจอด จนทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น กัปตันพยายามบังคับเครื่องแทนผู้ช่วยในช่วงวินาทีสำคัญก่อนการเลี้ยวครั้งสุดท้าย ทำให้เขามีภาระงานมากเกินไป จนละสายตาจากนาฬิกาจับเวลาที่เขารับผิดชอบอยู่ รวมถึงนักบินไม่ได้สังเกตเครื่องวัดความสูง จนทำให้เครื่องบินลดระดับลงมาต่ำกว่าความสูงปลอดภัย จนเมื่อครบกำหนด ยี่สิบ วินาที กัปตันยังไม่ได้เลี้ยวขวาเข้าสู่สนามบิน ประกอบกับเครื่องบินบินเร็วกว่าความเร็วที่กำหนด ทำให้เครื่องบินบินเลยจุดเลี้ยวไปไกลกว่าเดิม และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เครื่องบินบินพุ่งชนกับเนินเขา จนมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายในที่สุด ทีมสืบสวนยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้น หากกัปตันได้มอบหมายให้นักบินคนใดคนหนึ่ง ดูนาฬิกาจับเวลาและเครื่องวัดประกอบการบินแทน แต่เขาก็ไม่ได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้กับนักบินคนไหน ประกอบกับฝูงเมฆต่ำทำให้พวกเขามองไม่เห็นรันเวย์ลงจอด ซึ่งตามหลักปฏิบัติแล้ว พวกเขาควรจะยกเลิกการลงจอดและทำการบินขึ้นใหม่ เพื่อลองลงจอดอีกครั้ง แต่นักบินเที่ยวบิน หนึ่งสองเก้า กลับฝืนที่จะลงจอดจนกลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น หลังเกิดอุบัติเหตุ Air China ได้เพิ่มสนามบินกิมแฮ เป็นหนึ่งในสนามบินพิเศษที่นักบินทุกคนจะต้องฝึกการลงจอดกับเครื่อง simulator เพื่อเพิ่มความชำนาญให้กับนักบิน ก่อนไปปฏิบัติงานจริง เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ